สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับ อิ่สวย Channel นะคะ อยู่กับเกม Cooking Mama Let's Cook กัน โอเค Let's Cook กัน กันนี้ไม่มีนะพูดเอง <laughs> โอเค เกมนี้นะคะก็เป็นเกมทำอาหาร ซึ่งวันนี้ก็จะอยู่กับคุณอืมไม่ได้คุณหมออันติไก่สิเนาะ อยู่กับแม่ครัวค่ะ อยู่กับกุ๊ก กุ๊กไก่ค่ะ <laughs> ก็วันนี้นะคะ คุณกุ๊กอันติไก่ก็จะมาเปลี่ยนภาษานิดหน่อยนะคะ โอเค ก็เป็นภาษาไทยก็โอเค มา มาดูกันสิว่าเกมนี้เล่นกันยังไง ดูซิอ่ะ สตาร์ทเลย อ่ะ สวัสดี ฉันคือ Cooking Mama สวัสดี ฉันคือป๊าป๊า เริ่มตั้งแต่วันนี้เราจะปรุงอาหารแสนอร่อยด้วยกัน อ้าว คุณยังสามารถเอาใจป๊าป๊าด้วยอาหารที่คุณปรุง ฉันอยากทานโน่นนี่เสมอ อยากรู้จังว่าเธอจะทำอะไรให้ทาน รอแทบไม่ไหวแล้ว นั่งไม่ค่อยจะติด น้ำลายสอขึ้นมาทันที งั้นรอช้าอยู่ใย สหายก้นครัว มาปรุงอาหารกันดีกว่า ป่ะปรุงอาหาร ไปปรุงอาหารกัน พูดไปชัดอีกว้าย หนักใจจริงๆชุดฮาโลวีนเหรอ ไม่เอาดีกว่ากากบาทไป วันนี้นะคะ เราก็จะมาปรุงอาหารกัน ให้คุณป๊าป๊ากิน ตอนนี้อยู่ part หนึ่งเนาะ เราจะมีหลายๆ part ให้ทุก เผื่อว่าทุกคนอยากดูอีกอะไรประมาณนี้ อ่ะ เราทำอะไรดี สะสมแต้มเจ็ดดวงเพื่อรับสูตรใหม่ที่น่าตื่นเต้น โอเค ทำตามคำขอของป๊าป๊าเพื่อรับของขวัญพิเศษ อืม เอาใจป๊าป๊าด้วยอาหารคุณ ได้ไหมอ่ะ ยอมรับ โอกาสที่จะที่จะได้รับเหรียญ ดูโฆษณาและทำเงิน ไม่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 ดูไม่ดูไม่ดู <laughs> กำลังทำอะไรอยู่หรอ ตอนนี้นะคะอยากกินเค้กสตรอเบอรี่มากเลย ต้องการทำสิ่งนี้เหรอ แน่นอนสิจ๊ะ ทำเลยละกันขี้เกียจฝึกฝน <laughs> ร้านยังไม่เปิดนะ เมื่อกี้ไม่ใช่ว่าร้านยังไม่เปิดหรือร้านเปิดแล้ว จะมาทำ เอ้ย จะทำออกมาเป็นยังไงนะ อันนี้มาลองกันก่อนเนาะ อ่ะ ระวังอย่าทำหกนะ โอ้ขนแมวเต็มหน้าจอเลย มาเรามาคนไข่กัน เนย แล้วก็น้ำตาล แป้งฟอกขาว โอเค สาม สอง หนึ่ง คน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  เราจะคนไป ว้าย เบาๆใช่ไหมคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เลยออกเลยแค่คนเบาๆเนาะ โอ้โอ้โอ้ เวลาจะหมดแล้ว เราจะหมดแล้ว เวลาจะหมดแล้ว ถึงดอกสามแล้ว เข้ากันยัง เข้ากันยัง เดี๋ยวเดี๋ยวอาหารของเราที่เราบอกว่าง่ายๆมันจะไม่อร่อย โอเค ได้สามหัวใจแล้วนะคะ เสร็จสิ้น อันถัดไปให้ทำอะไร ไม่ดูโฆษณานะ ไม่ดู ขี้เกียจดู ป่ะ เขาให้ทำอะไรต่อ ตามมาด้วยอันนี้นะ อะไรอะคืออะไรอะพยายามทำให้ดีไร้ที่ติฉันทำออกมาดีหรือเปล่าฉันยังไม่รู้เลย ชีวิตจริงทำอาหารไม่เป็นเลย อ่ะ ถ้าอยากทำอาหารเป็น อ๋อ ต้องกดค้าง ถ้าอยากทำอาหารหรือว่าอยากมีแฟนทำอาหารเก่งนู่นแนะนำให้ไปคุกคีกับมณีไก่นะคะมณีไก่ก็คนที่ cast เกมละค่ะ วันนี้ของก็ลงคลิปนะ เขามาปรึกเอ้ยเขาไม่ได้มาปรึกษา เขาบอกว่าทำปกคลิปให้หน่อย ก็โอเคเดี๋ยวทำให้ วันนี้ก็ลงคลิปทั้งสองคนเลย แหมดีใจกันละสิเมื่อวานไม่ลงนะเมื่อวานติดซ้อมลีด วันนี้ปวดท้องพอดีก็เลยมีโอกาสในการมา cast เกม สัปดาห์หน้าเปิดเทอมนะจ๊ะ เวลาว่างก็จะหายากหน่อย มา ดูซิได้กี่ดาว โอ้ได้สามดาวเลยเนี่ย ฝีมือฉันทำออกมาจะกินได้หรือเปล่า ไม่ใช่กินแล้วขี้แตกขี้แตนนะ รับไม่ได้ ตามมาด้วยอันนี้ กะให้ตรงกับแนวน้ำร่องให้มากที่สุด สาม สอง หนึ่ง อ่ะเปิด อ้าว โอเค เปิดอย่างนี้ แล้วก็เข้าไป อ่ะ ปิด รอเวลา โอเค สามสิบนะคะ สามสิบ สามสิบ อ่า เกือบเกือบ ดูซิว่าจะออกมาฟูๆ น่ากินขนาดไหน ว้าว เป็นคัพเค้กที่น่ากินมากเลย ถ้าทำในชีวิตจริงฉันจะทำน่ากินแบบในเกมไหมเนี่ย <laughs> ได้กี่ดาวดูซิ ได้สามดาว ว้าว แสดงว่าคัพเค้กเราน่ากินขนาดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เมื่อกี้พูดติดติดขัดขัดก็ต้องขออภัยนะคะ ไม่ได้ลิ้นไก่สั้นนะ เป็นคนพูดเร็วแล้วก็พูดผิด ป่ะ <coughs> ตามมาด้วยอันนี้ ไว้ใต้ตายแบตเหลือสิบห้า เดี๋ยวขออีฉันขอชาร์จแบต อ่ะ เจ็บ power bank แล้วนะคะ ระวังทำหกคนอีกแล้ว แต่เราใช้เครื่องคนนะคะ ครั้งนี้ ครีมสด นมข้น น้ำตาลทรายขาว วานิลาสกัด แล้วก็จัดการคนเลย คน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  คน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  ดูซิว่าจะออกมาเป็นอะไรที่น่ากินไหม อันนี้จะเป็นครีมของตัวเค้กนะคะ ก็จะน่ากินหรือเปล่า ก็อยู่ที่ว่าคนทำมันทำได้ดีหรือเปล่า ก็ต้องดูว่าเชฟอันติไก่ทำออกมาเป็นยังไง กุ๊กไก่ลืมว่าลืมไปว่าอยู่กับกุ๊กไก่ วันนี้ไม่อยู่กับหมออันติไก่นะคะ ตอนนี้อยู่กับกุ๊กไก่ โอเคหมุนไปเรื่อยๆ ไว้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 อ่า เสร็จแล้ว เสร็จสิ้น ปะ ไม่ดูไม่ดูโฆษณา ฉันยิงฉันไม่ดู ปะทำอันอื่นกันเลยดีกว่าเนาะ ฉันติดคำว่าไปไปตลอดเลย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ จะพูดอะไร ต่อไปค่ะ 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 อย่างเงี้ยเหรอ มันยาวอ่ะ พยายามทำให้ดี ไร้ที่ติ โอเค บีบครีมใช่ไหม หรือว่ายังไง อ่ะ บีบ บีบอีก อ่ะ บีบอีก อ๋อ หมุนหมุนให้มันเป็นครีมแบบ โอ้ยอย่างนี้เหรอ <laughs> ทำไมมันเหมือน เหมือนกระจุกขี้หมาเลยอะ ดูสิว่าเชฟอันติไก่จะทำออกมาน่ากินแค่ไหนอุ้ยมันก็ดูน่ารักอยู่ไม่เห็นเหมือนขี้หมาเลย นี่ช็อกโกแลต ชอบกินช็อกโกแลต เป็นมนุษย์ชอบกินช็อกโกแลตนะคะ วันเข้าค่ายก็กินแต่ช็อกโกแลต <laughs> แล้วเขาก็จะด่า อาจารย์ก็จะด่าว่าทำไมกินแต่ช็อกโกแลตไม่กินอย่างอื่นบ้างหรอ ดูซิว่าถัดไปอะไร สตรอเบอรี่ โอเค สตรอเบอรี่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าเหมือนเดิมต่อไปก็เอาช็อกโกแลตของเรา ใครชอบกินสตรอเบอรี่ก็ อืม ก็อร่อยดี <laughs> จะพูดยังไง ถ้าใครชอบกินช็อกโกแลตก็จะแบบ ก็จะอร่อยเหมือนกัน แล้วแต่ว่าชอบกินช็อกโกแลตแนวไหน ช็อกโกแลตขม ช็อกโกแลตนมหวาน หรือว่าช็อกโกแลตแบบอย่างอื่น ช็อกโกแลตผสมชาเขียว อะไรประมาณนี้ คอยดูเวลาให้ดีนะ อืม โอเค อุ้ยเค้กน่ากินมากเลย ใส่ใส่ โอ้ จัดไป ใส่ใส่ ช็อกโกแลตใช่ไหม เค นี่อะไร ว้าย ขอโทษทีค่ะ ใส่นี่ดีกว่า ครีมดีกว่า น่ากินกว่า อ่า อันนี้ อันนี้ใส่นี้ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ โอเค อันนี้ใส่ช็อกโกแลต อ่ะ ใส่ได้ อ่ะ ถัดไปอะไร อุ้ย อันนี้ใส่ครีม น่ากิน น่ากิน ถ้าใส่สตรอเบอรี่ก็น่ากินเหมือนกัน อ่า น่ากินทุกอย่างเลย ดูซิว่าป๊าป๊ากินแล้วป๊าป๊าจะอ้วกแตกหรือว่าป๊าป๊าจะกินได้ โห คุณดูคุณดูคุณแม่ทำสิคะ คุณแม่
Even better than Mama.
พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยค่ะ <laughs> ต่อไปให้ใครกิน อ่ะ อุ้ยน่ากินมากเลย เราได้กี่ ได้กี่ดาว ได้เต็มทุกดวงเลยนะคะ ว้าว ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตบมือค่ะ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลย เป็นการทำอาหารที่เยี่ยมมาก ป่ะ เรา เรามาเล่นอันถัดไปดีกว่า ตอนนี้เราทำคัพเค้กนะคะ ตอนนี้เราเป็นเชฟทหาร แล้วก็สามารถเลือกโหมดได้ เราจะเอาอะไรดี ให้คุณป๊าป๊าทานดีกว่าเนาะ ดูซิว่าป๊าป๊าทานจะเป็นยังไง อ่ะป๊าป๊ากินเลยค่ะ อุ้ยน่ากินเลยอ่ะ อุ้ยอยากกินนานแล้ว ฝีฝีมือเมียน่าจะอร่อยนะ อืม อร่อยมากเลย อุ๊ยเคี้ยวแบบ อุ้ยมีรสชาติเค็มๆแปลกๆ เมียเอาขี้มือไปใส่หรือเปล่า โอ้ย อร่อยมาก ถึงจะเค็มก็อร่อย อ่ะกินกิน โอ้ยเยี่ยมมากเลย โอ้กินหมดเลยอ่ะ อุ้ยดีมาก ทำเยอะๆนะเมีย โอเค ป๊าป๊าก็ชอบนะคะ ดูซิว่าป๊าป๊าจะให้ใจกี่ ว้าว ให้เต็มเลยนะจ๊ะ อันนี้ให้เกียรติเมียหรือว่าชอบกินจริงๆ ดูเขาทำท่านะคะ อันนั้นไปทำอะไรดีอะนี่ทำคัพเค้กแล้ว หรือว่าจะหยุดคลิปตรงนี้แปดเที่ยงนะ <laughs> หรือจะรอคลิปถัดไป ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราทำสักสองสามอาหารดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะค้างคา เล่นไปเรื่อยๆ ประมาณสิบห้านาทีก็คงจะไม่แย่เกินไป ต่อไป ปรุงสูตร ไปไปปรุงสูตรกัน ไม่ดู โอเค ออกจากคัพเค้ก เราไปทำนี่ดีกว่า นี่เป็นอะไรอ่ะ ไข่เจียวชีส ว้าว น่ากินจังเลย ทำเลยดีกว่า น่ากินมากเลยไข่เจียวชีส เมื่อก่อนฉันก็ทำกินนะ ฉันก็เคยทำอ่ะ แต่ว่าเอาชีสผสมโคงๆกันอ่ะ แล้วมันก็ไม่ยืดอ่ะ เราจะร้องไห้ตอนนั้น เราเริ่มทำการฝอย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ชีสฝอยอ่ะ เอามาขูดๆกันอ่ะ ฝอยชีส มามา ดูซิจะเป็นยังไง อ่ะ ต้องทำให้ได้เยอะๆนะ รีบทำรีบทำดีกว่า ดูชีสน่ากินมากเลยนะคะ ใครเป็นสาวกชีสนี่คงจะแบบอุ๊ยน่ากินมาก มันจะมีชีสแบบชีสฝอยสำเร็จก็คือ เออก็ชีสฝอยแหละถูกแล้ว แล้วก็ชีสแบบ ชีสก้อนเอามาขูดขูดขูดเอาเอง แล้วก็ชีสแบบชีสแผ่น แต่ชีสแบบนั้นจะไม่ค่อยยืดนะ ต้องแนะนำนะคะให้ใช้ชีสแบบ ถ้าเรื่องชีสต้องไปคุยกับคุณมณีไก่นะคะ เพราะว่าอีฉันไม่ค่อยถนัดในการทำอาหาร ถนัดในการร้องเต้นร้องเพลงอะไรเพลงเกาหลีแต่คุยกับฉันได้ค่ะฉันสบายมาก ส่วนเรื่องอาหารหรือว่าอะไรก็ไปอยู่คุณมณีไก่ค่ะ ตามมาด้วยอันนี้ อะไรอ่ะ อันนี้เดาไม่ถูกว่าคืออะไร ปอกไข่เหรอ ว้าว ใช่ด้วย ปุ๊ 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 <laughs> แล้วก็ทำไง อ๋อ ทำอย่างนี้นี่เอง ปุ๊ปุ๊ เมื่อกี้ต้องตอตอไม่ใช่เหรอ ป๊อก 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 อ่า ไข่ออกมาสวยนะคะระวังไข่แตกแล้วไข่แตกเจ็บ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โรคจิตแล้ว ไข่แตกก็จะอดกินนะคะ นี่ ไข่ก็สวยแล้ว มาไข่สวย ไข่นี้จะสวยหรือเปล่า อยู่ที่ว่าแม่แม่ครัวชอบไข่แนวไหนนะคะ ระหว่างไข่ไข่ดำกับไข่สวย เอ้ยไม่ใช่ค่ะ อุ้ยแม่ครัวโรคจิตมากเลยอะ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง อุ้ยสวยโรคจิตค่ะ แอนตี้ค่ะ เดี๋ยวโพสแอนตี้รัวๆเลยค่ะ มาไข่ห้าฟอง เหมาะกับการกินไข่เจียว เอ้ย เหมาะกับการกินหลายคนกินไข่เจียว ไข่ห้าฟองสามารถทำอะไรหลายอย่างนะคะ ไข่พระอาทิตย์ก็มีนะ อร่อยด้วย แนะนำให้ไปทำกินกัน หาวิธีจากเน็ตเอา ตามมาด้วยอันนี้ อันไหนล่ะ ใส่นม พยายามทำให้ดีอะไรที่ตินะ โอเคจ้า ก่อนอื่นเลยนะจ๊ะ เจาะนมก่อนเลย เจาะ อ้าวไม่ได้เจาะเหรอ เป็นการแงะนะคะ เอาไม้จิ้มฟันแงะ ฝานม ฉันทำตั้งหลายรอบเห็นได้เลย มีหนำซ้ำนะจ๊ะ ไม้จิ้มฟันนี่เด้งใส่หน้าตัวเองอีก เจ็บเลย เจ็บเลย ถ้าแบบเด้งเข้าตานี่ฉันจะร้องไห้ นมน่ากินมากเลยอ่ะ อยากกินนมมาก ขี้เกียจเดินไปข้างล่างปวดท้องอยู่ วันนี้ลาลีดนะคะ ปวดท้องมากเลย แต่ก็ปวดจริงอะแต่ก็อย่างน้อยก็ยังมีแรงพูดอยู่เนาะ จริงๆอะปวดท้องมันจะไม่ค่อยมีแรงใช่ไหม แต่ว่าเนี่ยนี่กินยาไปแล้วก็ช่วยด้วย ช่วยได้นิดหน่อย ก็ไม่เป็นไร ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน กินยาแล้วก็ไม่ค่อยหาย แต่ค่อยไปตรวจแล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ ใส่ชีส ว้าว ใส่อะไรใส่นม ใส่อะไรอีก ใส่เกลือ แล้วก็ใส่พริกไทย ใส่อะไรอีก แล้วก็คนนะคะ โดยการใช้ตะเกียบคน คน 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 คนแรงๆเลยกัน ว้าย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 โอ้โห ไว้ไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวจานแตกลูก <laughs> อุ้ย ตายเลย ขอโทษทีค่ะ โกเมนนาไซรัวๆ ตอนนี้เราเรียนสายญี่ปุ่นนะคะ เราก็เลยแบบ เออ พูดญี่ปุ่นได้ มาคนๆกันดีกว่า ไว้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  เดี๋ยว เดี๋ยวมันหกอีก จริงๆ คนแบบ คนแรงๆแบบเมื่อกี้ มันจะไม่ มันจะไม่ถ้วย มันจะไม่คว่ำนะคะ ถ้าจะเอามือไปจับมันก็ได้นะคะ จริงๆอ่ะ คุณมาม่านี่ไม่ใช่ ไม่ให้เอามือ เอ้ย ไม่ให้ฉันเอามือไปจับเลย เห็นไหมไข่เลยไม่เข้ากันเลยได้สองดาวเองเนี่ย อุ้ย มีใจไม่ดีเลย ตามมาด้วยอันนี้ กระทะนะคะ กระทะนะคะ เราจะมาทอดกระทะกัน เอ้ย ไปทอดไข่กันค่ะ ตอนแรกก็ <coughs> ใส่เนย อ่า ทาเนยบนกระทะนะคะ ให้เนยมันอันนี้ อ่ะ ให้มันทั่ว หืม หอมออกมาหน้าจอเลยอะ แล้วก็ใส่ไข่ต่อ เอาแค่ทาเนยก่อนเหรอ ไป เดี๋ยวเราไปใส่ไข่ต่อ ไข่อยู่ไหน ใกล้เสร็จแล้ว เออ รู้แล้วหน้าไป เราไปทอดไข่กันเลยดีกว่า ไข่ชีสของเราจะหน้าตาเป็นยังไง ดูสิ อ่ะ ใส่เลย ว้าว น่ากินมากเลยอะหิวเลย อ่ะ แล้วก็ใช้ในการคนๆนะคะ ให้ไข่มันสุกทุกด้านทุกที่นะคะ ถ้าเราไม่คนหรือว่าไม่กลับด้านนะคะ ไข่ก็จะสุกด้านเดียว แล้วก็อาจจะมีไข่ไม่สุกแล้วชีสก็จะไม่เยิ้มด้วยนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นการกลับไข่นะคะ ใช่หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ เป็นการม้วนไข่ อ่ะ อันนี้ทำอะไรอ่ะ อ่ะ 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 เรามาอันนี้กัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <laughs> โยนไข่เหรอ หรือว่าอะไรอ่ะ เหมือน เหมือนทำผัดกะเพราอ่ะ ผัดบุ้ง ผัก เคยกินว่าผักบุ้งอย่างเงี้ย ผักบุ้ง <laughs> ผักบุ้งไฟแดงพูดไม่ชัด ผักบุ้งไฟแดงอ่ะที่แม่งทำไฟขึ้นมาแบบ หน้า หน้าคนทำนี่ไหม้ดำเกรียม เหมือนไปเข้าทุ่งนาแล้วเจอแสงอาทิตย์แบบไล่ ไล่ตัว ไล่วัวต้นควายอ่ะ ดูการที่จะแบบพูดให้มันฮาเลยพูด แล้วพูดออกมามันไม่ชัดนะคะ อย่าทำตามพี่สวยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนหาว่าเพอเจอหนาพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย โหได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอง ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร สำหรับไข่ชีสดูซิว่าเราจะให้ใครกินดี ถ้า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราจะให้ชะนี เอ้ยไม่ใช่ ให้คุณหม่าม้ากินนะคะ วันนี้ลูกก็จะให้หม่าม้ากินนะคะ อืม อะไรอยู่ข้างในน่ะ ว้าย ไข่ชีส น่ากินจัง โอ๊ยกินก่อน อุ๊ยทำไมรสชาติแปลกๆนะ อันนี้เกลือหรือเปล่า เกลือหรือขี้มือ อุ๊ยทำไมรสชาติมัน เอ้ยเดี๋ยวก็อร่อยนะ กินดีกว่า เดี๋ยวไม่มีแดก เดี๋ยวลูกไม่ทำให้กินอีก อุ๊ย อร่อยมากเลยย่า แต่ขาดรสชาติไปนิดหน่อยนะ รสชาติไม่ค่อยดีอ่ะ แต่อันนี้ป้องไปในละกันเนาะ ดูสิว่าเราจะได้หัวใจจากคุณหม่าม้าเท่าไหร่ ได้สองดวง ตามดาวเลยนะจ๊ะ แล้วก็ทำให้กินทั้งสองคนแล้วเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบที่ตรงนี้ละกัน สำหรับใครนะคะ อยากให้เราทำเมนูอะไรอีก หรือว่าอยากให้เล่นเกมนี้อีก ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ค่ะ แล้วก็กด subscribe นะคะ จะถึงพัน sub แล้วนะ อยากได้ตุ๊กตากันหรือเปล่า เดี๋ยวไปซื้อให้ เอาตุ๊กตาอะไรดีอะถ้าฉันซื้อหมีภูมา แกแน่นอนค่ะ ฉันก่อนหนึ่งคืนแล้วฉันค่อยส่งให้ อืม เอาตุ๊กตาหมีไหม teddy bear แล้วกันเนาะ เป็นว่าถ้าพัน sub เมื่อไหร่เราก็จะแจกของนะคะ แล้วก็ถ้าใครได้ก็อย่าลืมนะคะ ใครได้ก็ อืม เมื่อกี้เครื่องดับ ใครได้ก็ส่งเลขที่บ้านแล้วก็อะไรมาให้ทางไลน์นะคะ เป็นการส่วนตัวดีกว่าเนาะ ถ้ามาส่งทางแชทอาจจะมีการเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าทำอย่างนี้ก็ขอไม่รับผิดอะไรเลยนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการเตือนแล้ว สำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดด้วยนะ ถึงพัน sub เมื่อไหร่อาจจะมีโอกาสได้ตุ๊กตาหมีก็ได้นะ อ่ะ งั้นเราก็ขอจบเกมที่ตรงนี้เลยกันเนาะ บ๊ายบายค่ะ